ไม่มีใครที่จะเอาคะแนนหรือเอาอะไรมาขู่เราได้ทั้งสิ้น เพราะว่าเราทำนี่มันเป็นสิทธิ์ของเรา มันเป็นหน้าที่ของเรา ที่เราจะเรียกร้องได้ในฐานะประชาชน ผู้ที่จะได้รับผลประโยชน์จากภาครัฐครับ ปรบมือสิครับรออะไร
อย่ามาถ่าย
นี่นะครับเห็นไหมครับ
เขาบังคับไป
สู้แต่เราไม่เคยคิดที่จะสู้ หรือไม่เคยคิดที่จะเรียกร้องอะไรจากเขาเลย วันนี้เราเพียงเรียกร้องและรวมตัวกัน เขาทำเป็นเรื่องใหญ่ไล่พวกเราออกจากโรงเรียนครับทุกคน
เพราะมันไม่มีกฎโรงเรียน
ดังนั้นโรงเรียนนี้ของเราเราจะไปไหนไหมครับ เขาตั้งหากคือผู้ที่ควรจะออกไป
ฮะ
แล้วเลือกค่าเบ็ดเตล็ดที่ค้างหลายๆอย่างปัญหาของใครหลายๆคน
ไม่ทราบ สงสัยยังไม่เสด็จมาโรงเรียน
จ่ายไปแล้วก็ยังคิดว่าเราไม่จ่าย เป็นการกระทำที่หยามน้ำหน้าเรามากเพราะเราจ่ายแล้วครับทุกคน
กูจ่ายเราก็ว่ากูไม่จ่าย
ลงชื่อกันครบทุกคนหรือยังครับ
คือพวกของ
4/1จ้ะ มาเอาใบลายซื้อถั่ว
ฮะ ใคร
1/7 1/7อยู่กับมันไหม
4/1อ่ะ
นั่งอยู่เลยนะครับ นี่คือพลังของพวกเรานะครับทำให้เขาเห็น อย่าให้เขาได้คิดจะทำอะไรเราอีก เพราะเขาได้จากเราไปเยอะแล้ว ไม่มีการไปไหนทั้งนั้นนะครับ ถ้าใครลุกไปคุณได้สละสิทธิ์ของตัวเองที่จะเรียกร้องอะไรแล้ว ถ้าวันนี้มันทำไม่สำเร็จ คุณจะไปเรียกร้องอะไรจากใครได้อีก คุณคิดว่าผลประโยชน์ที่คุณได้มันพอแล้วเหรอ หรือว่าอะไร สิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้มันดีแค่ไหนกันเชียวถามพี่ม.ปลายได้ที่เขาอยู่มาตั้งแต่ม.1นะครับ ว่าเปลี่ยนแปลงมันขนาดไหน หน้ามือเป็นหลังมือ ตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่ม.1แล้ว
ทำไมต้องให้กลับบ้าน
ไม่มีสิทธิ์กลับบ้านครับนี่โรงเรียนเราใครไล่ก็อย่าไป โรงเรียนของเรา โรงเรียนของเราเราตั้งหากที่มีสิทธิ์ไล่พวกเขาออกไปครับ ดูจำนวนอัตราประชากรด้วยว่าใครมีเยอะกว่ากัน ใครจะมาไล่เราไปไหนได้นี่บ้านเราที่ของเราโรงเรียนของพวกเรา เขาเป็นใครเกิดอยู่ที่ไหนภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนถึงจะมาไล่เราไปได้ เราอยู่ที่นี่บ้านของเราครับไม่มีใครไล่เราไปไหนได้ทั้งสิ้น
ตาลไม่ต้องกลัวพูดต่อไปเลย
บ้านผมบ้านทุกคนเราเกิดที่นี่โตที่นี่และเรียนที่นี่ เราไม่มีทางหนีจากที่นี่ไปไหน แต่เขาเหล่านั้นคือใครมาแล้วก็ไปเขามาทำอะไรพวกเราไว้
เออ กูไม่กูถามหน่อยเขาโทรศัพท์
นี่นะครับ ใครอยากขึ้นเรียนขึ้น แต่ไม่มีการกลับบ้านเพราะนี่บ้านของเราขึ้นเรียนขึ้นเลย โรงเรียนเราอาคารเราของของเรา ไม่ใช่ของของคนอื่นที่ไหนทั้งสิ้น
มีครับ
มี
คิดแล
คิดแล้้ว
ว
เราไม่ผิด
สู้ต่อไปนะครับไม่มีใครทำอะไรเราได้หรอก เพราะเราเป็นเด็กมีสิทธิ์ที่จะถามมีสิทธิ์ที่จะรับรู้ ความเป็นไปของเราผลประโยชน์ของเรา แน่ใจครับ ไม่มีใครที่จะทำให้เราเสียผลประโยชน์ได้ในแผ่นดินนี้ โอเคครับ
ทำไมไม่มาพูดดีๆทำไมต้อง
ความรุ่งเรืองของเรารู้ไหมครับมันเริ่มหายไปเรื่อยๆเราไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นแม้กระทั่งอัตราประชากรนักเรียนของเราก็ลดลงทุกๆปี
สมน้ำหน้ามัน
รู้กันหรือไม่ เป็นเพราะอะไร
ช่างแม่มัน
นี่ไงครับ เราควรระลึกได้แล้วว่าเราควรมีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่หรือเดินถอยหลัง
มึงเป็นพระเจ้าสิ
ไม่มีใครเป็นพระเจ้าหรอกครับทุกคนเกิดเป็นคนเสมอกันหมดครับ
แล้วเจ้าพูดแล้วเจ้าเปลี่ยนได้ไหม
เจ้าไหนฮะ
ก็เจ้าอะไร
ก็พยายามทำให้ทุกคนนี่นะครับเสียงเดียวเปลี่ยนไม่ได้ก็ใช้เสียงเป็นร้อย
แล้วเปลี่ยนได้ไหม
ก็อยู่ที่ว่าพวกท่านทั้งหลายจะรับฟังพวกผมหรือเปล่า
แล้วคุณจะเปลี่ยนใคร
เปลี่ยนโรงเรียนไงครับ
เปลี่ยนได้ไงโรงเรียนสูงสาร
เปลี่ยนคณะผู้บริหาร
มึงลงมากี่คนละ
4/8 4/8ไง ถ้ามันลงรายชื่อนะไม่ใช่มันเจอโอเค เป็นไงครับนี่เป็นเสียงของพวกเราพอหรือเปล่าที่จะทำให้พวกคุณน่ะเบิกพระเนตรพระกรรณได้ยิน
เลิกได้ไหม
คงจะไม่ได้หรอกครับ จนกว่าจะสิ้นสุดวันนี้
ไหนขอดูหำมึงดิ
ขอดูทำไมครับ
มึงมีหำไหม
มันก็ต้องมีดิครับ
เอามีแล้วมึงผู้หญิงหรือผู้ชาย
ก็ต้องเป็นผู้ชายดิครับ
ผู้ชายนั้นมึงถอดให้ดูดิมึงกระดอไหม
เอาลองก็ถอดให้ผมดูสิครับ เห็นไหมครับ สถานภาพร่างกายกายภาพบ่งบอกทุกอย่างอยู่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องเห็นอะไรหรอกครับ
อยู่ตรงนี้อย่าไปไหนนะ
ตัน เอาไปเลยชื่อ 5/6กับออยมาก่อนออยมา5/6
เห็นสิ่งที่เขาทำหรือยังครับ
เอาลงเฟซ เอาลงอะไรเลยลงเลย
ผมไม่เคยมีความแค้นกับใคร แต่ทุกคนล้วนเพ่งเล็งมาที่ผมเพราะผมเป็นคนทำให้เขาเดือดร้อน
มวยก็ลองไหม
คุณจะต้องทำไมคุณจะต้องใช้ความรุนแรงทำไมครับ
ฮะ
ผมทำนี่ผมไม่ได้มีความรุนแรงอะไรเลย
ก็แล้วมึงหยุดได้ไหม
แล้วทำไมต้องหยุด ผมถามเหตุผลรองก่อน
มันเป็นเรื่องอะไรคนมีการศึกษาน่ะลูก
ก็นี่แหละครับก็คนมีการศึกษาด้วยกัน
ร้องนี่ตกต่ำมาแล้วนี่ ลองจบป.เอกลองก็ตกต่ำแล้วที่ลองมาทำอย่างนี้เพราะไม่คิดเลยว่าเด็กเราจะต้องเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้คือหมายความว่าเป็นยังไงครับ
โอ้พอแล้วถ้ามึงพูดแต่กูไม่รู้เรื่อง ไปไกลไปถึงกู อุ้ยกูนี่
พอก่อน วันนี้พอก่อน
ไปไม่ต้อง ทำไมมีอะไร
เดี๋ยวยังไงค่อยพูดกันนะ
มีอะไร
ทำไมเราไม่พูดดีๆอ่ะ
เออทำไมไม่พูดดีๆทำไมต้องมาใส่อารมณ์
ผมลงทุนขนาดนี้แล้ว
อยู่แล้วมันอยู่มันอยากไปไหน
แบบนี้แหละครับ
ทำไมพวกเราไม่ใช้ความคิด
เราทำไมไม่พูด
เฮ้ย
เราทำไมไม่พูดดีๆทำไมไม่ชี้แจงอ่ะ
เพื่อก่อให้เกิดการตรวจสอบเรียกร้องเนี่ยผมทำเนี่ยเพื่อจะเรียกร้องให้มีการออกมาชี้แจงออกมาแก้ไขทุกอย่าง ที่พวกผมอยากจะรู้อยากจะรับทราบอยากจะเกิดการพัฒนาจริง ๆ ไม่ใช่เป็นเพียงแต่วัตถุ
ไม่เกี่ยว มันเรื่องของผม ก็มันเรื่องของผม ก็มันเรื่องของผม
ไม่ได้เราทำร้ายเด็กไม่ได้นะครับ เราทำร้ายเด็กไม่ได้นะครับ ทำร้ายเด็กไม่ได้ก็พูดไปสิ ก็พูดสิครับ ผมไม่ได้ปกป้อง ผมบอกว่าอย่าทำร้ายเด็ก
มันลงเฟซก็ลงแล้ว
ผมบอกว่าอย่าทำร้ายเด็กแค่นั้นเอง ผมบอกว่าอย่าทำร้ายเด็ก
ได้ไหม
มันไม่ดูดี ลุกทำไม วิ
เอามึงถ่ายไปถ่ายไปเลย
ก็นั่งที่นี่แหละจะไปไหน
ครับ
ไม่